ค่ำคืนนี้เจ้าอยู่หนใด แม้จะอยู่ในวัยแห่งความฝัน เหตุใดหนอชีวิตเจ้าใหญ่ ไร จุดหมาย
กีฬา นับว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการที่มีประโยชน์ ใช้เป็นสื่อในการพัฒนาเด็กได้ในทุกด้าน และเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ถ้านำมาเป็นสิ่งเชื่อมสัมพันธ์ สร้างความรักระหว่างเด็กปกติและเด็กพิการ สำหรับเด็กปกตินั้น เป็นการปลูกฝังให้พวกเขาได้รู้ว่า เพื่อนๆพิการแม้จะด้อยกว่า แต่เราควรให้กำลังใจและเป็นมิตรที่ดีต่อพวกเขา
ในส่วนของเด็กปกติแล้วเนี่ยนะจะเป็นการฝึกให้เด็กเนี่ยรู้จักนะคะเห็นใจเพื่อนนะคะแล้วก็ให้เขายอมรับนะคะจะได้มาเห็นความสามารถของเด็กพิการว่าเขามีความพิการยังไง แต่เขาก็สามารถนะสามารถที่จะ ได้แสดงออกบ้างในบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทางโรงเรียนเราเนี่ยเราก็อยากในส่วนที่ดีที่เราได้นะคือเราได้ฝึกเด็กให้ได้มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่า กีฬาที่เราจะไปร่วมครั้งนี้นะคือเป็นเด็กพิการนะคะ นักเรียนควรจะ ไปเล่นกับเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กพิการจริงนะคะแต่ว่า เขาก็มีจิตใจเหมือนนักเรียนคือเขาก็ยังเป็นเด็กที่อยากจะสนุกสนานนะคะแล้วก็เราไปถึงเราไม่ควรรังเกียจเขาเพราะเขาไม่ได้มีโรคติดต่ออะไรนะคะแล้วก็เล่นกับเขาได้มีอะไรก็ได้
และสำหรับเด็กพิการ ก็เพื่อเปิดโอกาสให้พวกเขาได้แสดงออก ตลอดจนได้พัฒนาบุคลิกภาพ และความสามารถทางร่างกายและสติปัญญา อารมณ์ และสังคม นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้พวกเขาได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม เพิ่มพูนประสบการณ์ให้กว้างขึ้น รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้เขาได้เห็นคุณค่าของตัวเอง
ถ้าสำหรับเด็กพิการแล้วผมว่าเป็นโอกาสนะเด็กน้องๆเหล่านี้โอกาสน้อยที่จะมารวมกันมาเล่นกีฬาด้วยกัน เพราะนั้นพอได้มาเล่นแต่ละครั้งเนี่ยเป็นโอกาสทองของเขา ผมคิดว่าไม่บ่อยนักสำหรับเขา ฮะส่วนสำหรับน้องๆที่ไม่พิการนะฮะก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้รู้จักเพื่อนๆที่พิการจะได้เรียนรู้อยู่ด้วยกัน ผมเชื่อว่าในสังคมในอนาคตเนี่ย เราจะต้องมาอยู่รวมกันอยู่แล้ว เราไม่แบ่งแยกเป็นเด็ก อันนี้กลุ่มเด็กพิการอันนี้กลุ่มเด็กไม่พิการ เราจะอยู่รวมกันช่วยกันพัฒนากันไป แล้วก็ทุกคนจะมีส่วนร่วมกันสร้างสังคมแล้วเขาก็จะอยู่ด้วยกันเรียนรู้กันและกันช่วยเหลือกันและกันต่อไปครับ ครับก็รู้สึกดีใจฮะดีใจที่อย่างน้อยสำหรับเด็กๆน้องๆที่พิการก็เราได้เปิดโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คงเป็นภาพที่หน่วยงานอื่นๆรวมทั้งหลังจากที่สื่อมวลชนอย่างรายการแบ่งปันรอยยิ้มได้มาเผยแพร่เนี่ยที่อื่นจะได้นำไปใช้ต่อก็เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กพิการในที่อื่นๆด้วยถ้าจะนำไปใช้เราก็ยินดีเราไม่ถือว่าเป็นการลอกเลียนแบบ <laughs> ต่างคนต่างเราไปใช้ช่วยกันใช้เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กพิการมากยิ่งขึ้นครับ
กีฬาสัมพันธ์เด็กพิการและเด็กปกติในคราวนี้ สอนให้เด็กรู้จักการแบ่งปัน การเล่นเป็นกลุ่ม ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตาม นับเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขยิ่งนักสำหรับเด็กพิการทุกคน อีกทั้งยังเป็นกำลังใจให้เขามีพลังในการดำเนินชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี หากเป็นไปได้ ควรสนับสนุนให้กีฬาเป็นสื่อประสานระหว่างเด็กพิการกับเด็กปกติเช่นนี้ต่อไป
เด็กพิการมีความสามารถหลายอย่างนะคะที่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยโดยเฉพาะพิการทางร่างกายนะคะเขาจะสามารถทำอะไรได้ดีบางครั้งดีกว่าเด็กปกติด้วยซ้ำนะคะในการตั้งใจของเขาเนี่ย ทีนี้ก็อยากจะให้พ่อแม่เนี่ยได้ส่งเสริมเขาได้ดูแลเขานะคะอย่าทอดทิ้งเขา
กีฬาคือหนึ่งในกิจกรรมหลายอย่างที่เด็กๆชื่นชอบ เพราะนอกจากจะนำมาซึ่งความสนุกสนาน ตื่นเต้นและท้าทาย เด็กๆก็จะได้รับประโยชน์โดยตรง คือช่วยให้มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง อีกทั้งได้พัฒนาทางด้านอารมณ์ สังคมและจิตใจ และเหนืออื่นใด กีฬายังช่วยสร้างความรัก ความสามัคคีที่ดีให้แก่กัน โดยเฉพาะระหว่างเด็กด้อยโอกาสและเด็กพิการ ด้วยเห็นความสำคัญและตระหนักถึงคุณค่าของกีฬา มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ และองค์กรร่วมด้านเด็กพิการ จึงร่วมกันจัดงานกีฬาสัมพันธ์ครั้งที่ 5 ขึ้น เพื่อให้เด็กพิการมีโอกาสได้พัฒนาตนเอง ผ่านกิจกรรมที่หลายคนเรียกว่ากีฬา
จุดประสงค์ใหญ่ๆของงานก็คงเป็นเรื่องของ ข้อที่1คือการให้เด็กเนี่ย เด็กพิการได้พัฒนาตัวเองผ่านนันทนาการด้านกีฬานะครับข้อ2คือเรามีกิจกรรมที่ให้เกิดการผสมผสานระหว่างเด็กทั่วไปที่ไม่พิการกับเด็กพิการได้มาร่วมกิจกรรมกันด้วยวันนี้นะครับข้อที่3คืออยากให้สังคมตระหนักเห็นความสำคัญ ของ การจัดกิจกรรมที่เป็นเชิงพัฒนาให้กับเด็กพิการผมคิดว่ากิจกรรมเชิงพัฒนาสำหรับเด็กพิการควรต้องช่วยกันพัฒนาช่วยกันสร้างให้มากขึ้นเรื่อยๆเราได้รับการ มีส่วนร่วมจากส่วนต่างๆนะครับ เด็กพิการจากหลายๆส่วนมาร่วมกันนะครับ100 กว่าคนนะฮะในขณะที่องค์กรต่างๆที่ทำงานด้านนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีรู้จักกัน แล้วก็มีทำงานกันเป็นเครือข่ายได้มากขึ้นนะครับ ส่วนของภาคเอกชนที่มาสนับสนุนก็มีมากที่มาสนับสนุนเป็นเงินเป็นอาหาร นะครับ แล้วก็เป็นของใช้ที่มาสนับสนุนรวมทั้งอาสาสมัครเด็กน้องๆหนุ่มๆสาวๆก็มาช่วยกันช่วยทำงานด้วย ถือว่าเป็นการระดมการมีส่วนร่วมของสังคมและชุมชนได้ดีมากครับ นันทนาการเป็นกระบวนการหนึ่งที่เราถือว่าเป็น มีส่วนช่วยพัฒนาเด็กพิการได้อย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรี เรื่องของกีฬา เรื่องของการจัดค่ายอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น การพัฒนาเด็กคงไม่ใช่แค่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูทางกายภาพทางการศึกษาเท่านั้น เรามองว่านันทนาการการให้ออกมาอยู่สู่สังคมต่างๆ ก็พัฒนาเขาให้อยู่ในสังคมในอนาคตอย่างเท่าเทียมเสมอภาคกับคนทั่วไป
ไม่เพียงแต่เฉพาะเด็กๆเท่านั้นที่ได้ร่วมสนุกสนานในเกมการแข่งขัน คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองของเด็กเอง ก็ได้มีส่วนร่วมให้กำลังใจแรงเชียร์แก่เด็กๆ อีกทั้งได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างใกล้ชิดเป็นกันเอง นับเป็นบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรัก ความอบอุ่นอย่างแท้จริง
กิจกรรมที่มูลนิธิตั้งขึ้นมานี้มันก็เป็นกิจกรรมที่ดีคือหมายความว่า ทำให้เด็กได้มาพบปะสังสรรค์ได้มาแล้วเราพูดคุยกันแล้วก็ซักถามว่าลูกของตัวเป็นยังไงการฝึกอะไรเงี้ยได้สนทนาและซักถามแล้วทำให้เขาแบบมีจิตใจดีขึ้นอาจจะแบบมีมานะในการที่จะฝึกลูกให้ ดีแล้วก็ สามารถเข้าเรียนโรงเรียนร่วมได้อะไร ทำให้เด็กยังไงมีจิตใจแจ่มใสแล้วก็แบบว่ามีความสนุกสนานแล้วก็
คือเด็กแต่ละมูลนิธิที่มารวมกันเพื่อเชื่อมความสามัคคี และเด็กได้แสดงความกล้าคิดกล้า แสดงออกในกิจกรรมที่ทำร่วมกัน แล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเด็กเยอะที่ทำให้เด็กเนี่ย ต่อไปข้างหน้าเขาจะไปชนกับ สังคมภายนอกได้ ก็อยากให้จัดอย่างนี้ทุกปีทุกปีเรื่อยไปนะครับ
งานกิจกรรมกีฬาครั้งนี้เชื่อได้ว่าเด็กๆทุกคนมีความสุขดูจากสีหน้าและ การละเล่นของเขาและแววตาเขานี่ รู้สึกว่าเด็กๆทุกคนจะมีความสุขและได้รับความสุขในวันนี้มากค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่มีลูกหรือว่ามีหลานที่พิการนะคะ อยากจะบอกท่านว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังกับตรงนั้น เรามาทำสิ่งที่ดีกับลูกหลานแล้วก็อย่าปิดบังลูกไว้ให้เปิดกว้าง ยิ่งเราปิดลูกเท่าไหร่สภาพจิตใจของคุณพ่อคุณแม่ก็ยิ่งแย่ลง
แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆของกิจกรรมการแข่งขันกีฬาในวันนั้น แต่สำหรับเด็กๆแล้ว เราทุกคนเชื่อมั่นว่าการได้มีส่วนร่วมได้แสดงออกถึงความสามารถในเกมการแข่งขันของพวกเขา จะเป็นภาพหนึ่ง ที่ได้สร้างความประทับใจให้กับหัวใจดวงน้อยๆเหล่านี้ไปอีกแสนนาน
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
เพราะเราอยู่ร่วมสังคมเดียวกัน